สวัสดีครับ พบกับครูเก่งในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ เรามาดูตัวชี้วัดครับข้อ 1.1 ป.5 ข้อที่ 7 หาผลหารที่ตัวตั้งเป็นจำนวนนับ หรือทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่ง และตัวหารเป็นจำนวนนับ ผลหารเป็นทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่ง เรามาดูกันนะครับ การหารทศนิยมนะครับ โดยวิธีการตั้งหารนะครับ เมื่อตัวหารเป็นจำนวนนับนะครับ ทำได้โดยครับใช้หลักการเดียวกับการหารจำนวนนับปกติครับ โดยตัวตั้งให้เขียนจุดทศนิยมและผลหาร จุดทศนิยมให้ตรงกับตัวตั้งนะครับ เรามาดูตัวอย่างแรกกันนะครับ 15.25 หาร 5 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เขียนวิธีทำครับ แล้วก็เขียนการหารสั้นมาก่อนเลยครับ ให้เรานำตัวตั้งครับก็คือ 15.25 ครับ มาเขียนไว้นะครับ พร้อมจุดนะครับ แล้วก็หารด้วย 5 ครับ ขีดเส้นใต้ 2 เส้นครับ ก่อนอื่นครับ ให้เราเขียนจุดให้ตรงกันก่อนครับ คราวนี้เราก็นำ5นี้ครับ ไปหารตัวตั้งครับทีละตัวครับจากหน้าไปหลังนะครับ 5 คูณอะไรได้ 1 ครับ ไม่มีใช่ไหมครับ ก็คือ ได้ 0 ต่อไปครับมองเป็นเลข 15 ครับ 5 คูณอะไรได้ 15 5 คูณกับ 3 ได้ 15 พอดีใช่ไหมครับ ต่อไปครับนำ5นี้ครับไปหาร 2 ต่อครับ 5 คูณอะไรได้ 2 ครับ ไม่มีก็ใส่ 0 มองเป็นเลข 25 ครับ 5 คูณอะไรได้ 25 ครับ 5 5 25 พอดีเลยใช่ไหมครับ คำตอบของข้อนี้ก็จะได้ 3.05 ครับ 0 หน้าสุดนี้ไม่ต้องใส่นะครับ คราวนี้ครับเรามาตรวจสอบความสมเหตุสมผลกันครับ เนื่องจากครับ 15.25 ครับ จะมีค่าประมาณ 15 ซึ่งครับ 15 ตัวนี้นะครับ ไปหารกับ 5 ก็จะมีค่าเท่ากับ 3 นั่นคือครับ 15.25 ครับ หาร 5 มีค่าประมาณ 3 ดังนั้นครับ 3.05 ที่เราหาคำตอบได้นะครับ ตรงนี้นะครับ จึงเป็นผลหารที่สมเหตุสมผลครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่ 2 กันต่อครับ 2.4 หาร 5 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เขียนวิธีทำก่อนนะครับ เครื่องหมายหารสั้น แล้วนำโจทย์ครับมาเขียนครับ ก็คือตัวตั้งนี้ครับ ก็คือ 2.4 ครับ แล้วก็นำ5ตัวนี้ครับไปหารครับ ขีดเส้นใต้ 2 เส้น จุดขีดให้ตรงกันครับ นำ5ไปหาร 2 ครับ หมายความว่า 5 คูณอะไรได้ 2 ครับ ไม่มีก็ใส่ 0 ให้มองเป็นเลข 2 หลักคือ 24 ครับ ตรงนี้เราไม่มองจุดนะครับ 5 คูณอะไรได้ 24 ครับ ไม่มีใช่ไหมครับแต่เอาที่ใกล้เคียง24ครับไม่เกิน24ก็จะมี5คูณกับ4ครับ5 4 20ข้างบนนี้24ใช่ไหมครับขาดอีก4ครับก็จะเหลือเศษ4ก่อนจะใส่เศษข้างบนนี้ครับให้เราเติม0ก่อนครับแล้วก็ใส่เศษ4ที่เหลือไว้ครับเมื่อกี้ ต่อไปครับก็นำ5นี้ไปหารตรงนี้ครับ5คูณอะไรได้40ครับ5คูณกับ8ได้40พอดีเลยเห็นไหมครับ คำตอบของข้อนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.48 เรามาตรวจสอบความสมเหตุสมผลกันครับ เนื่องจากครับ 2.4 มีค่าประมาณ 2 ซึ่งครับ 2 ตัวนี้นะครับไปหารกับ 5 ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.4 นั่นคือครับ 2.4 หาร 5 มีค่าประมาณ 0.4 ดังนั้น 0.48 ครับคำตอบที่เราหาได้ตอนแรกครับจึงเป็นผลหารที่สมเหตุสมผล มาดูตัวอย่างที่ 3 กันต่อครับ 28.017 หาร 11 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำครับเครื่องหมายหารสั้น นำโจทย์มาเขียนกันครับตัวตั้งครับก็คือ 28.017 หารด้วย 11 อยู่ด้านหน้าครับขีดเส้นใต้ 2 เส้น ก่อนนำ 11 ไปหารครับเขียนจุดให้ตรงกันก่อนครับ นำ 11 ไปหาร 2 ครับหมายความว่า 11 คูณอะไรได้ 2 มีไหมครับไม่มีก็ใส่ 0 มองเป็นเลข 28 11 คูณอะไรได้ 28 ครับ ไม่มีใช่ไหมครับเอาใกล้เคียงครับก็คือ 11 คูณ 2 ได้ 22 ข้างบนนี้ 28 ครับแต่เราได้ 22 ครับนำ 28 ไปลบ 22 ที่เราได้ก็จะเหลือเศษ 6 ใส่หน้าตรงเลข 0 ครับเลข 0 นี้ก็จะกลายเป็นเลข 60 ครับ 11 คูณอะไรได้ 60 ไม่มีใช่ไหมครับก็คือได้ 5 ครับก็ใส่ 5 11 คูณ 5 ได้ 55 นำ 60 นี้ครับไปลบกับที่เราได้ 55 ครับก็จะเหลือเศษ 5 ครับใส่ตัวถัดไปครับก็นำ 11 ครับไปคูณอะไรได้ 51 ครับไม่มีใช่ไหมครับได้แค่ 4 11 4 44 ตรงนี้ 51 ครับนำมาลบกับ 44 ที่เราได้ก็จะเหลือเศษ 7 ก็ใส่ตัวถัดไปด้านหลังครับก็กลายเป็นเลข 77 11 คูณอะไรได้ 77 ครับ 11 คูณกับ 7 เห็นไหมครับจะลงตัวพอดีเลยคำตอบของข้อนี้ครับก็จะได้ 2.547 คราวนี้เรามาตรวจสอบความสมเหตุสมผลกันครับ เนื่องจากครับ 28.017 จะมีค่าประมาณ 28 ซึ่งครับ 28 ตรงนี้นะครับไปหารกับ 11 ก็จะมีค่าเท่ากับ 2.6 นั่นคือครับ 28.017 หาร 11 จะมีค่าประมาณ 2.6 ตามตัวข้างต้นนี้นะครับ ดังนั้นครับ 2.547 ครับคำตอบตรงนี้ครับที่เราหาได้ตอนแรกจึงเป็นผลหารที่สมเหตุสมผลครับ เรามาดูตัวอย่างที่ 4 อีกสักข้อนะครับ 13.9 หาร 2 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำครับเขียนเครื่องหมายหารสั้น นำตัวตั้งมาเขียนก่อนเลยครับ 13.9 ตัวหารคือ 2 ครับเขียนด้านหน้าขีดเส้นใต้2เส้นครับเติมจุดให้ตรงกันก่อนครับ 2 ไปหาร 1 ครับ2คูณอะไรได้ 1 ครับไม่มีใส่ 0 มองเป็นเลข 13 ครับ2คูณอะไรได้ 13 ครับ ไม่มีใกล้เคียงครับ2คูณกับ 6 ครับได้ 12 แต่ตรงนี้ 13 ครับก็จะเหลือเศษ 1 ใส่ตัวถัดไปครับด้านหลังก็จะกลายเป็นเลข 19 ครับตรงเลข 9 ตรงนี้2คูณอะไรได้ 19 ครับ ไม่มีครับใกล้เคียงก็คือ2คูณกับ 9 ครับได้ 18 จะเหลือเศษอีก 1 ใช่ไหมครับเพราะว่าเราได้ 18 ตรงนี้ 19 ก่อนจะใส่ข้างบนนี้ครับใส่ 0 ก่อนครับแล้วก็ใส่เศษ 1 ที่เหลือครับไว้ข้างหน้าก็จะกลายเป็นเลข 10 ต่อไปครับนำ2นี้มาหารตรงนี้ครับ2คูณอะไรได้ 10 คูณ 5 เห็นไหมครับจะลงตัวพอดีเลยครับคำตอบของข้อนี้ก็จะได้ 6.95 เรามาตรวจสอบความสมเหตุสมผลกันครับ เนื่องจากครับ 13.9 มีค่าประมาณ 14 ซึ่งครับ 14 ตัวนี้นะครับไปหารกับ 2 ก็จะมีค่าเท่ากับ 7 นั่นคือครับ 13.9 หาร 2 มีค่าประมาณ 7 ดังนั้นครับ 6.95 ครับของคำตอบตรงนี้ครับจึงเป็นผลหารที่สมเหตุสมผลครับ เป็นยังไงบ้างครับกับตัวอย่าง 4 ข้อครับในการหารทศนิยมครับกับจำนวนนับและการตรวจสอบความสมเหตุสมผลครับพอจะทำได้ไหมครับ เรามาสรุปบทเรียนครับการหารทศนิยมกับจำนวนนับนะครับ โดยวิธีการตั้งหาร ทำได้โดยครับใช้หลักการเดียวกับการหารจำนวนนับปกติครับจะหารสั้นหรือหารยาวก็ได้ครับ โดยตัวตั้งให้เขียนจุดทศนิยมและผลหารจุดทศนิยมจะต้องตรงกับตัวตั้งนะครับการเติมศูนย์ต่อท้ายนะครับ ที่เขียนทศนิยมจะไม่ทำให้ค่าของทศนิยมเปลี่ยนแปลงเลยนะครับหมายความว่าเราเติมศูนย์กี่ตัวก็ได้ครับจนจะหารลงตัวนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูเก่งขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วไปพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ